ความทะเยอทะยาน ลูกรัก ต้นไม้ที่เกิดบนภูเขาถึงจะมีขนาดเล็กเตี้ยแคระอย่างไรก็ยังสูงกว่าต้นไม้ใหญ่ๆที่ขึ้นอยู่เชิงเขา ถึงอย่างนั้นก็ตาม ต้นไม้ใหญ่เชิงเขานั้น อาจจะมีคุณค่ามากกว่าต้นไม้บนเขาก็ได้ ที่ยกเรื่องต้นไม้ขึ้นมาพูดก็เพื่อให้ข้อสังเกตแก่ลูกว่า อันความทะเยอทะยานคิดทำตัวให้สูงเด่นเทียมเท่าผู้ที่เขามียศศักดิ์ มีความมั่งคั่งมั่นคงมาโดยชาติตระกูลหรือบรรพบุรุษนั้น เป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ความเสียใจได้ในเมื่อไม่สมหวัง ลูกไม่ควรคิดทะเยอทะยานอย่างนั้น เพราะความคิดเห่อเหิมทะเยอทะยานใฝ่สูงจนเกินตัว ทำให้คนเราลืมตัว กล้าทำชั่วทำผิด และได้รับทุกโทษมากนักต่อนักแล้ว แต่การที่เรามีความมุมานะสร้างฐานะ สร้างเนื้อสร้างตัวให้มีฐานะมั่นคง ให้มีความงามและมีคุณค่ามากกว่าคนอื่นก็คือทำตัวให้เหมือนต้นไม้ใหญ่เชิงเขานั้นย่อมเป็นการชอบ ไม่มีข้อเสียหายหรือข้อน่าตำหนิแต่ประการใดเลย ลูกควรทำตัวอย่างนี้ดีกว่าจะไปทะเยอทะยานในสิ่งที่เป็นไปได้ยาก มีต้นไม้เชิงเขาไม่กี่ต้นหรอก ลูก ที่ถูกเคลื่อนย้ายไปปลูกบนยอดเขาและเบ่งบานรัศมีอยู่ได้ ต้นไม้ธรรมดาธรรมดาเอากันแค่โตให้เต็มที่อยู่เชิงเขานั่นแหละเป็นดีที่สุด ที่แย่ที่สุดก็คือต้นไม้ที่เกิดอยู่พื้นราบซึ่งเตี้ยอยู่แล้วแต่ไม่ยอมเจริญเติบโตแต่กิ่งก้านสาขาออกดอกออกผลอีก ก็มีแต่จะถูกเหยียบถูกย่ำร่ำไปละลูก